เอาละคุณก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วก็ใน part นี้พี่ไม่ได้จะมาเล่นเกมอะไรนะครับ แค่พี่ก็จะมาตอบ Q&A นะครับ แล้วก็พี่ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ที่พี่มาตอบ Q&A ช้านะ เพราะว่ามันมีธุระนิดหน่อยเนาะ ก็นานอยู่นะครับ ก็ต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งนะครับ ก็ทุกคนครับไอคนนั้นที่ถูกไล่ออกจากคลับพี่นะครับ สามารถกลับมาได้นะครับ พี่ขอให้ทุกคนกลับมานะครับ เพราะว่ามีคนคนหนึ่งอ่ะเข้ามาครับ แล้วก็มาป่วนคลับพี่ โดยการที่มีคนหนึ่งอ่ะ แบบเขาทำดีมากเลยทำทุกอย่างดีมาก แล้วก็มีคนเลื่อนขั้นให้จนเขาสามารถไล่คนอื่นออกได้ครับ แล้วเขาก็ไล่หมดเลย เหลือแต่คนที่เขาไล่ไม่ได้ครับ ก็คือในครั้งนี้นะครับ พี่ก็จะมาตัดสินใจค่ะว่าพี่จะเปิด World Pass หรือไม่นะครับ ก็
Wait till I
ในครั้งนี้นะครับ คือพี่คิดมาดีแล้วนะว่าพี่อ่ะควรจะเปิด World Pass เพราะฉะนั้นพี่จะเปิดครับ เปิด โอเคทุกคนตอนนี้นะ พี่เปิด World Pass เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้คือพี่ขาดแคลนเงินนะ ทุกคนก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะแล้วก็นี่ครับ ตัวละครใหม่ของเราครับอีฟครับ ได้มาแล้วครับ ตัวละครใหม่ครับโครมาติกครับ ที่พี่อ่ะตัดสินใจเปิดนะครับรู้ไหมทำไมครับ เพราะว่าถ้าพี่ไม่เปิดอีฟใช่ไหมรอบหน้าพี่ก็จะได้อีฟแล้วพอพี่ได้อีฟปุ๊บพี่ก็จะไม่ได้ legendary เดี๋ยวดูกันครับว่าถ้ารอบหน้าพี่ไม่ได้ตัวอะไรเลย จะเกลือแค่ไหน โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวคือใน part นี้นะครับ พี่ก็แป๊บนะ ใน part นี้นะครับพี่จะมาตอบ Q&A นะครับ ก็ Q&A คำถามแรกนะครับ ก็พี่ครับพี่เป็นอายุเท่าไหร่ครับ อันนี้พี่ตอบไม่ได้เพราะว่าพี่เอาง่ายๆคือพี่เป็นเขารุ่นเดียวกับพี่ แต่ว่าพี่ไม่มั่นใจว่าพี่เป็นเขาจะอนุญาตให้พี่บอกไหมนะครับ ต่อไปครับแป๊บนึงนะครับโอเคคำถามนะครับ เอาความจริงมันก็มีหลายคำถามอยู่นะ แต่ว่าถ้าพี่เลือกมาแค่ไม่กี่คำถามนะ เพราะว่า ถึงมันไม่เยอะนะ แต่พี่ต้องเลือกมามั่งนะ เพราะว่ามันเป็นแบบคำถามแบบเล็กเล็กน้อยๆอะไรประมาณนั้นนะ ก็โอเค พี่ครับ พี่ sub ช่องผมหน่อยครับ โอเคครับได้ครับ เดี๋ยวพี่ sub ให้นะครับอ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ใช่ครับ คลิปมันสั้นนะทุกคน ทุกคนเชื่อเลย ว่าคลิปนี้ทุกคนจะมีคนมาดูน้อยมาก พี่เชื่อ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ พี่ยอมได้ พี่ยอมได้โอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ครับ ไม่ครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับ พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ